ตัวนี้ก็ MacBook Air โดนน้ำนะครับ ลูกค้าแจ้งรีบเข้ามาเช็คเบื้องต้นนะครับวันนี้ก็ถอดขั้วแบตเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคราบน้ำออกไซด์ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยว ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ แก้ไข ประเมินอีกทีหนึ่งครับผม ยังมีคราบน้ำอยู่เลยนะครับ
ฮัลโหลครับ ครับจากร้านซ่อมมือถือนะครับ เครื่องเก็บแล้วนะครับ เอาราคามาด้วยนะครับ
ครับหลังจากที่ ประเมินราคาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ จัดการ แก้ไขในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ข้อมูลสำคัญก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่หน้าเดิมเลยก็คือ ดับตอนที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ระหว่างนี้ก็เทส เครื่องนะครับ ระบบอื่นๆอีกทีครับผม